มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อคบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน วันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ กับน้องๆชั้นประถมต้นนะคะ ที่มาจากโรงเรียนเพลินพัฒนานั่นเองนะคะเพลิดเพลินมากสะสมคุณหนังสือไปถึง
ครับ
25,000 บาทแล้วหนังสือไปอีก 86 เล่มด้วยกันนะคะโหไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆนะคะที่โรงเรียนกาญจนวิทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ
86 เล่ม
ตอนนี้มีหนังสือไปละ
86 ครับ
86 เล่มแล้ววันนี้ น่าจะได้นะ
เรียบร้อยนะฮะ
น่าจะถึงนะเอาคุยอะไรกันก่อนวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ครับ เราจะอยากให้หนังสืออะไรเพื่อนๆแนวไหน
ในแบบการ์ตูนการ์ตูนหนังสือการ์ตูน
การ์ตูน ยังไงการ์ตูนยังไง
การ์ตูนแบบติงตองติงตอง
ว่าย <laughs> นั่นการ์ตูนความรู้ก็มีนะ
ทุกแบบครับ
เช่นอะไรครับ
เช่น หนังสือวรรณคดี หนังสือนิทาน หนังสือการ์ตูนความรู้
อย่างที่เป็นหนังสือโจทย์เรานี่ดีไหม
ไม่ดีครับ
ก็คือให้ข้อคิดด้วยนะครับโอเค
ครับ
เอาเลยค่ะตั้งใจทำกันให้เต็มที่ตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
มาพวกเรา ไปพักผ่อนกันเลย
ท้าให้อ่านขอนำน้องๆทุกคนไปรู้จักกับตัวละครแห่งโลกนิทานที่โลดแล่นมานานแสนนานผ่านหนังสือนิทาน3เล่มนี้ อย่างเรื่องหนูบ้านกับหนูนาสอนให้เรารู้ว่าการดำเนินชีวิตของแต่ละคนย่อมแตกต่างกันเรื่องลูกหมู3ตัวสอนให้เรารู้ว่าคนที่คิดหรือทำสิ่งไม่ดีย่อมได้รับผลที่ไม่ดีตอบแทนส่วนเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่ก็สอนให้เรารู้ว่าไม่ควรดูถูกคนอื่นเพียงเพราะว่าเขาแตกต่างจากเรา หนังสือสนุกๆแบบนี้จะทำให้น้องๆโรงเรียนเพลินพัฒนาพิชิตขุมทรัพย์หนังสือไปได้เท่าไหร่มาเอาใจช่วยพวกเขากันครับ
สู้ๆนะครับเด็กๆเหลืออีก1 วันแล้วเอาให้ครบ100 เล่มให้ได้นะลูกนะ
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกมาจากหนังสือโจทย์นะคะ นิทานเรื่องลูกเป็ดขี้เรนะคะ หนูนากับหนูบ้านแล้วก็ลูกหมู3ตัวนะคะ ทั้ง3เรื่องนี้ถือเป็นนิทานที่มีคติสอนใจนะคะ โดยสัตว์แต่ละตัวก็สามารถเปรียบได้กับคนที่มีนิสัยแตกต่างกัน ถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
เรื่องอะไรครับ
หนูนากับหนูบ้าน
มันมีตัวอะไรบ้างครับ
มีหนูนากับหนูบ้าน
หนูนานี่คนเป็นลักษณะแบบไหนครับหนูนา
ก็เป็นคนที่เป็นเหมือนเปรียบเสมือนชาวนาครับ
ก็คืออยู่ทางชนบท
ครับ
ทำงานหนัก แล้วก็แล้วหนูบ้าน
ก็อยู่เป็นคนในเมืองในกรุงเทพในภาคกลางครับ
อ๋อลักษณะหนูนาเขาลักษณะยังไงฮะคนในลักษณะแบบหนูนา
ก็ทำงานเรียบง่ายกินอะไรก็ได้ครับ
แล้วในหนูบ้านอ่ะ
อาจจะมีซีเรียสเรื่องการกินการนอนการหลับนิดหน่อย
ถ้ามีเรื่องมากก็เรียกว่าเยอะไปใช่ไหม
ครับ
ลูกหมูสามตัวยังไงนะ
คนแรกเหมือนแบบสร้างบ้านแบบมักง่ายมากเลย
มักง่ายไงครับ
สร้างบ้านด้วยฟางแล้วก็สร้างแป๊บเดียวด้วย
เหรอไม่ประณีตใช่ไหมคนที่สองอ่ะเป็นคนไงครับ
ใช่ คนที่สองก็สร้างด้วยไม้ดีขึ้นหน่อย
คนที่สาม
คนที่สามดีสุดเพราะสร้างบ้านด้วยอิฐ
ว่า อ๋อแล้วสอนยังไงเราฮะ
ห้ามขี้เกียจอย่าขี้เกียจ
ขี้เกียจแล้วจะยังไงครับ
มีผลเสียตามหลัง
ลูกเป็ดขี้เหร่
คนที่ท้อแท้แต่ก็ไม่เคยคิดร้ายอะครับ เหมือนเวลาเราทำอะไรผิดพลาดหรือว่าทำแล้วคนอื่นไม่ชอบ แล้วพอเราเสียใจมากๆก็ฆ่าตัวตายอันนี้เป็นผลเสียนะ
โอ้เอาละครับมีแบบการตีความเป็นคนลักษณะต่างๆยอดเยี่ยมมาแต่คำถามจะเกี่ยวหรือไม่นะฟังจากพี่ทรายเลยครับ
ต้องเกี่ยวอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคำถามมีอยู่ว่าถ้าเราจะเล่านิทานให้เพื่อนฟังนะคะ เพื่อบอกให้เพื่อนได้รู้ว่าคนไม่ดีก็ต้องย่อมได้รับผลที่ไม่ดีตอบแทน เราจะเลือกเล่านิทานเรื่องไหนนะคะ ระหว่างข้อกอไก่นะคะ ลูกหมู3ตัว หรือว่าข้อขอไข่นะคะ ลูกเป็ดขี้เหร่ค่ะ
คนไม่ดีย่อมได้รับผลที่ไม่ดีตอบแทนจะตรงกับนิทานเรื่องใด
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
เรื่องอะไรครับ
ไก่ให้หมดเลยไก่ให้หมดเลยไก่ให้หมดไก่ให้หมดไป
ถามกันหน่อยทำไมถึงเลือกเล่มนี้
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่เนี่ยมัน มีคนเยาะเย้ยก็จริงแต่ว่า มันไม่มีผลกรรมอะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องลูกหมูสามตัว
ครับ
ก็จะมีพอหมาป่ามาจะกินลูกหมูเนี่ยแล้วสุดท้ายหมาป่าก็ถึงแก่ความตาย
โอ้นี่คือว่าจะไปฆ่าเขา
แล้ว หมาป่าคือคนไม่ดีเปรียบเทียบเป็นคนก็คือเป็นคนไม่ดี
ครับ ครับ
คือถ้าเป็นลูกเป็ดขี้เหร่อะค่ะ ทุกคนเขามาเยาะเย้ยเขาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายกับเขาเขาแค่ดูหน้าตาแล้วโอ๊ยลูกเป็ดนี่ขี้เหร่จังเลยแบบนี้คือเขาไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายอะไรกับลูกเป็ดขี้เหร่แต่ถ้าเกิดเป็นลูกหมู3ตัวค่ะตัวร้ายก็คือหมาป่า หมาป่าก็มีจุดประสงค์ร้ายคืออยากจะกินลูกหมูก็เหมือนกับการฆ่าสัตว์นะคะ
จะเอาชีวิตเลย
ค่ะ
อันนี้ไม่ดี
ต่างกับการล้อเลียน
ค่ะ
เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะจะได้เล่นกันแค่ข้อเดียวกันไปเลยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันฟังคำเฉลยค่ะ
น้องๆเขามั่นใจกอไก่แต่จะใช่คำตอบที่ถูกหรือเปล่า
ข้อกอไก่ค่ะถูกต้องลูกหมู3ตัวผ่านเข้าไปในข้อ2กันหมดเลย
ในเรื่องลูกหมู3ตัวหมาป่าเจ้าเล่ห์เป็นตัวอย่างที่สอนให้รู้ว่าคนไม่ดีย่อมได้รับผลที่ไม่ดีตอบแทนเพราะหมาป่าต้องการที่จะกินลูกหมูทั้ง3ตัวแต่สุดท้ายตัวเองก็พลาดท่าตกลงไปในหม้อน้ำเดือดจนตายครับ
30 คนแบบนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเป็นแบบ10,000กับอีก30 เล่มด้วยนะคะไม่รู้ว่าน้องๆจะสามารถเลือกแบบเป็นเอกฉันท์ได้หรือเปล่าเพราะข้อ2ของเราเป็นคำถามอ่านสดนะคะยังไงก็ขอให้โชคดีตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
มาครับ เราไปเล่นตัวให้กันเลย
ข้อที่2คำถามอ่านสดของเรานะคะทิ้งท้ายนะคะมีเนื้อเพลงมาให้ได้อ่านได้ร้องกันตอนนี้ไปอ่านกันก่อนค่ะ
ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจและเท่าไร เอ็นกายพักใจให้ผ่อนคลายทิ้งมันไป นั่งคุยกับทะเลและอยู่ใจทุกเท่าไร
ปล่อยทิ้งมันไป
พรุ่งนี้เราใหม่
อีกครั้งตาตาตาดาวดาวตาดาวดาว
ตาดาว
ตาดาวดาว
ตาดาว
ฟังเพลงกันไปแล้วถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
รู้ไหมเขาร้องทำไม
ร้องปลอบใจคนที่กำลังทุกข์อยู่และต้องการกำลังใจ
อ๋อมันหมายความว่ายังไงทุกเรื่องอะไรบ้างครับ
เสียใจเวลาทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับพ่อแม่พ่อแม่ป่วยสอบตกอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตโอ้ทุกข์มากเลยนะครับแล้วเขาเลยมาปลอบใจว่าทิ้งมันไปซะทิ้งใครฮะทิ้งเพื่อนนะฮะ
ทิ้งความคิดที่เศร้าใจแล้ว เอาเวลามาแก้ปัญหาดีกว่า
โอ้โหปรัชญาเราได้จากเด็กนะครับ
ร้องเพื่อความบันเทิงครับ
ไม่ได้สนใจอะไรเลยใครจะทุกข์ก็ช่างเขา บันเทิงเขาว่า
ครับ
อ๋อมีท่อนไหนที่ประทับใจมาก
ทิ้งมันไป
แย่
นั่งคุยกับทะเลและหยุดใจ
มันยังไงทำไมถึงชอบอันนี้
คือ มันเป็นการไปเที่ยวแล้วก็ผ่อนคลายที่ทะเลค่ะ
อ๋อไปนั่งกินปลาหมึกย่างสบายใจนะ
ครับ
หน้าที่การงานไม่ต้องสน
สน
อ๋อสนด้วยแล้วกลับไปทำนะ
เวลาถ้าเกิดเราพูดเฉยๆอะค่ะมันก็จะไม่มีอารมณ์
โอ้ถ้าพูดว่าทิ้งมันไป
คือถ้าอยากมีความสุขเราก็ต้องมีเพลงอะไรแบบนี้ค่ะ
ถ้าพี่ก็มาบอกว่าเฮ้ยทิ้งมันไปก็ไม่รู้เรื่องมาถึงโยกมาเลยทุกเห็นทุกทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจสนุกละ ทำไมต้องคุยกับทะเลอ่ะ
เพราะว่าทะเลอะค่ะมันมีพัดขึ้นกับพัดลงถ้าเราคุยตอนกลางวันเราปล่อยความรู้สึกให้ทะเลแล้วทะเลพอคลื่นลงปุ๊บ ความทุกข์นั้นน่ะก็จะลอยไปกับทะเลค่ะเป็นคำเปรียบเหมือนกัน
โอ้ เวลาน้ำลงก็ไปใช่ไหมครับ
แต่เราก็ไม่พอคุยกับทะเลไปแล้วเราก็ไม่ควรมาเดินตอนกลางคืน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวความทุกข์จะกลับมาอีก
ทุกข์ทางญาติพี่น้อง
คือปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วอย่ามาเดิน ปล่อยแล้วไม่ต้องมาเดินอีกเดี๋ยวน้ำซัดนะครับน้ำโมครับอ่านแล้วได้ปรัชญาเลยครับผม
ต้องทิ้งกระเศษกระดาษให้ลงถังขยะ ก็เพลงมันบอกให้ทิ้งมันไปดิ
อ๋อทิ้งมันไป กระดาษอะไรให้ลงถังขยะ เอาละครับไม่รู้ว่าเรื่องราวทิ้งเนี่ยมันจะเกี่ยวกับคำถามยังไงนะฟังจากพี่ทรายเลยจ้า
แม่ ตีความเนื้อเพลงกันใหญ่เลยนะคะจริงๆพี่อยากรู้ที่ง่ายกว่านั้นอีกค่ะคำถามคือสถานที่ตามในเนื้อเพลงเนี่ยนะคะควรจะอยู่ในภาคใดระหว่างข้อกอไก่ภาคเหนือหรือว่าข้อขอไข่ภาคใต้ค่ะ
ดูน้องๆเขาเครียดมากเลยครับ ไม่รู้จะไปทิ้งกันภาคไหนกอไก่หรือขอไข่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ภาคอะไรครับแต้วแต้วแต้ว
สถานที่ในเพลงควรจะอยู่ภาคเหนือมันมีตรงไหนรู้ได้ยังไง
ก็คล้ายๆว่าเหมือนทะเลอ่ะมันอยู่ตรงภาคเหนือพอน้ำมันขึ้นทางเหนือด้วย
เคยไปเที่ยวใช่ไหมครับเคยปะ
น่าจะเคยนะ
จังหวัดอะไรครับ
ไม่รู้ว่าที่ไหนแต่เคยไปทะเล
เคยไปทะเลมีภาคเหนือนะครับอ่ะ
ก็ผมว่าน่าจะเป็นเพลงของเหนือนะคะเพราะภาคเหนือเขาจะมีเสียงพูดที่อ่อนโยนอ่อนน้อมฮะ
อ๋อตะกี้อ่อนโยนเลยใช่ไหมฮะ ทิ้งมัน
ดูปลอบใจนะปลอบโยนนะ
ปลอบโยนนะ
ถ้าเป็น
ถ้าภาคใต้อะร้องไงทิ้งมันไปนะ ทิ้งไปอย่างแรงเลย
มันดูดุกว่าอย่างเงี้ยเหรอดูไม่ปลอบใจเหรอ
ทำไมเป็นภาคใต้อะ
พวก
กระบี่อะไรอย่างนี้ก็มีทะเลเยอะครับ
ฮะ
ภาคใต้อะครับ
เหรอจังหวัดอะไรบ้างที่มีทะเล
จำราราจำรารา
ที่เลือกภาคใต้ก็เพราะว่า ภาคใต้อะค่ะมีฝั่งหนึ่งที่ติดกับทะเลอันดามัน
ทำไมฮะ
จังหวัดอะไรบ้างลูกมีทะเลตรงไหนบ้าง
ก็มีตรังสตูลกระบี่ ยะลาระนอง
ภาคเหนือเขาบอกมีทะเลนะ
ก็แต่ว่าภาคใต้น่าจะมีทะเลมากกว่า
อ๋อเยอะกว่ากัน
ยืนยันหนูขอยืนยัน
พอเพลงไปอยู่ที่ภาคเหนือแล้วคนเหนือจะพูดช้าๆเพราะฉะนั้นไม่น่าสถานที่ในเนื้อเพลงไม่น่าจะใช่ภาคเหนือ
พูดช้ายังไงอะครับ
สวัสดีเจ้ามันก็จะช้าๆมันไม่ใช่
แล้วภาคใต้อะภาคใต้พูดไงลูก
สวัสดีเด้อ
เร็วกว่าเยอะเลยอ่ะ
นี่ใต้ชัดเลย
ฟังคำเฉลยกันดีกว่านะคะว่าข้อสุดท้ายนี้นะคะจะได้ขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มไป 5,000 หรือจะได้แค่หนังสือเพิ่มไป4เล่มฟังคำเฉลยค่ะ
ถ้าขอไข่ถูกรับขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มอีก 5,000 บาท
ข้อขอไข่ค่ะ ขุมทรัพย์หนังสือ 30,000 และหนังสือ112 เล่มเป็นของน้องๆเลยไปเลย ไปเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
สถานที่ตามเนื้อเพลงนี้ควรจะอยู่ในภาคใต้ครับโดยดูได้จากเนื้อเพลงที่ว่าก็แค่ทิ้งมันไปทะเลสายลมจะปลอบใจซึ่งจะเห็นว่าผู้ร้องไปพักใจที่ทะเลซึ่งภาคใต้มีลักษณะภูมิประเทศติดทะเล ส่วนภาคเหนือนั้นจะเป็นภูเขาสูงสลับกับภูเขาและก็ไม่ติดทะเลครับ ท้าให้อ่านเล่มโปรดวันนี้ครับน้องภูมีหนังสือมาท้าให้อ่านกันครับ
วันนี้ผู้ขอแนะนำการทดลองปลวนโลกตอนปริศนาโลกของธรรมชาติแก๊กแก๊กแก๊ก นี่ฮะเดนเดนเดน เนี่ยเรื่อง การสำรวจลักษณะพื้นทะเล และการเดินทางของน้ำคือวิทยาศาสตร์พาสนุกเพราะถ้าเราแบบว่า ไม่รู้อะไรวิทยาศาสตร์จะช่วยเราได้ทุกอย่างได้บางทีวิทยาศาสตร์นำพาเรื่องตลกมาให้เราก็มีเป็นร้อยหน้าต้องอ่านให้จบนะฮะผู้ขอท้าให้อ่านการทดลองปวนโลกเล่มนี้ครับท้าให้อ่าน
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือ read@thaipbs.or.th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือมอบให้ 10 รางวัลครับและนี่คือรายชื่อผู้โชคดี
ในที่สุดนะคะน้องๆก็โอ้โหพิชิตขุมทรัพย์หนังสือไปได้ถึง 30,000 บาทนะคะหนังสืออีก 112 เล่มนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะที่กาญจนวิทยาจังหวัดชลบุรียินดีกับเพื่อนๆด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาติดตามกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะว่าหนังสือโจของเราจะเป็น หนังสืออะไร โรงเรียนไหนจะมารับคำท้าของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมด้วยว่าเราจะรู้รอบด้าน ถ้าเราอ่านรอบตัว สวัสดีค่ะ
อ่านก็จบอยากจะอ่านก็คิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน